หนูเล็กตัดพ้อคิดถึงคุณแม่รอเวลาไปรับมาอยู่ด้วยกันค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ทำงานแล้วสร้างครอบครัวไกลบ้านสำหรับหนูเล็กก่อนบ่าย ซึ่งปัจจุบันยังมีลูกชายหนึ่งคนก็คือน้องวิน หากใครติดตาม ไอ จี จะเห็นความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาว่าครอบครัวนี้เนี่ยเลี้ยงลูกอบอุ่นมากๆ ล่าสุด ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาหนูเล็กออกมาโพสต์ภาพเป็นบ้านหลังเก่าพร้อมระบุว่าตอนเล็กๆเนี่ยแม่ไปดูดวงหมอเคยทักว่าเราจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ จะไปมีครอบครัวไกลพ่อแม่ ดวงชะตาพาให้เราห่างจากพ่อแม่ตั้งแต่ตัดสินใจมาเรียนกรุงเทพ พอพ่อบังคับให้มาอยู่ที่นี่ ทั้งๆที่เราไม่อยากมา เพราะพ่อหวังดีอยากให้ลูกได้ดี พอได้ดีแล้วพ่อก็รีบจากไปทำไม เหลือแม่คนเดียวก็ดูแลแม่ได้แค่จิตใจ ร่างกายอยู่คนละที่ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ อยากให้แม่มาอยู่ด้วย อยากไปอยู่กับแม่ แต่ต้องหาเงิน เมื่อไรโควิดจะหมดไป อยากไปรับแม่มาอยู่ด้วย งานนี้ก็มีชาวเน็ตแฟนคลับในแห่เข้ามาส่งกำลังใจเป็นแถว ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับหนูเล็กด้วยค่ะ